สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการร้องกับบี อี พี ที่สองค่ะ ค่ะรายการนี้นะคะบีก็จะชวนคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ มาร้องเพลง cover คู่ด้วยกันค่ะ ซึ่ง อ่ะก่อนอื่นเลย คือพรุ่งนี้นะคะบีจะไป cover ตั้งแต่เก้าโมงเลยอะแล้วมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นก็เลยเปิดคลิปที่ห้องก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวตัวเองแบบจะลน แล้วก็ตื่นเต้นจนแบบลืมเปิดคลิปอะไม่ใช่อะไรที่เปิดคลิปที่ห้องก็เพราะว่ากลัวลืมเนี่ยแหละค่ะ แบบเหมือนทำนู่นทำนี่พอคือมันจะทำหลายอย่างมากพรุ่งนี้ เพราะว่าเก้าโมงคือเริ่มอัดเพลงใช่ไหมคะ แล้วคือบีจะพยายามแบบให้เก้าโมงถึงก็คือให้เสร็จภายในเที่ยงอะค่ะ ในการอัดเพลงอัดเสียง เพราะว่าบีจะมีถ่าย เอ็ม วี ต่อนะคะ อัดเพลงเสร็จปุ๊บก็จะไปถ่าย เอ็ม วี ต่อ เดี๋ยวสถานที่ขออุบไว้ก่อนนะว่าที่ไหน ก็ก็เลยแบบ <laughs> เปิดคลิปที่ห้องแล้วกัน แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้นะ บีจะร้องเพลงอะไร แล้วก็ร้องกับใครนะคะ แล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี ที่ไหน อันนี้บีขอเฉลยเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบนอนแล้วค่ะ เพราะว่าจะต้อง save เสียงตัวเองดูดิ เสียงแหบแล้วอะเออจะไหวไหมพรุ่งนี้ แล้วเพลงนี้บีก็ซ้อมน้อยมากค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะตอนนี้บีก็มาถึงสตูดิโอที่ต้องอัดเสียงแล้วนะคะ นั่นก็คือที่นะคะไหนไหนนะ twenty-two สองสองสตูดิโอนะคะ ก็อยู่ที่พิเข้ามาซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ค่ะ จะอยู่ในซอยนะคะ เดี๋ยวบีก็จะแนบสถานที่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะบีชวนใครมาร้อง cover คู่กับบีค่ะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็น้องวีนะคะ วันนี้ที่บีมาอัดเพลงกับน้องนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อัดเพลงเสร็จแล้วเนาะแล้วเพลงที่เราอัดไปคือชื่อเพลงอะไรคะน้องวี
ใช่ครับ รักในวันที่ฝนมานะครับ ฝากติดตามด้วยในช่อง YouTube ของพี่บี
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็คืออัดเสร็จแล้วเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะที่คาเฟ่ที่โอ๊กแลนด์คาเฟ่ค่ะเดี๋ยวไปตามดูเราถ่าย
ใช่ ใช่ครับ
เอ็ม วี ได้นะคะ
จึงแน่นอนครับ ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ กวีนะครับผม ไอ จี ก็จะขึ้น
ค่ะเดี๋ยวบีขึ้นขึ้นให้
ด้านล่าง ใช่ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โอ๊กแลนด์คาเฟ่แล้วนะคะวีก็เดี๋ยวจะมาถ่าย
โอ๊กแลนด์คาเฟ่
เอ็ม วี ที่นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำเนาะ
เบื้องหลังกัน ใช่ครับผม ไปชมกันเลย
เย
เย้
้
ส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละออง
ออก
แบบที่ไม่ ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมา แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือคงลิขิตที่ซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบ
จะดื่มด่ำไปกับเราสองคนแม้จะเปลี่ยน
ใช่
คือเธอใช่ไหม ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวันที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน